ณ ปัจจุบันโลกมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การแพทย์ อุตสาหกรรม สร้างความสะดวกสบาย ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยี พร้อมกับการใช้พลังงานที่สูงขึ้น โดยปัจจุบัน แหล่งพลังงานส่วนใหญ่ได้มาจากน้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ ล้วนเป็นพลังงานสิ้นเปลือง ใช้แล้วหมดไป ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างต่อเนื่อง จากปัญหาดังกล่าวรัฐบาลเห็นถึงความสำคัญกำหนดเป็นนโยบายด้านพลังงานไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยการนำของดร.สุเทพแก่งสารเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเห็นถึงความสำคัญและตอบโจทย์นโยบายของภาครัฐเกิดเป็นนวัตกรรมด้านสิ่งประดิษฐ์ให้กับสถานศึกษาในสังกัดโดยการจัดการแข่งขันทักษะงานจักรยานยนต์ไฟฟ้าในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งรถจักรยานยนต์ที่นำมาใช้แข่งขันเป็นซากรถที่ระบบเครื่องยนต์เกิดการชำรุดก่อมลพิษทั้งระบบ 2 จังหวะและ 4 จังหวะเป็นซากรถที่ยังสามารถนำมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้และเป็นการรีไซเคิลขยะทางหนึ่งในการลดปัญหาขยะโดยการกำหนดโจทย์การแข่งขันคือให้ทุกทีมนำซากรถจักรยานยนต์เก่าที่ใช้การไม่ได้มาถอดชิ้นส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ออกและนำระบบมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมชุดควบคุมมาติดตั้งแทนโดยใช้แหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองโดยการนำของดร.ไพฑูรย์สังสวัสดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ให้ความสำคัญส่งนักศึกษาเข้าแข่งขันในรายการดังกล่าวพร้อมทั้งรับเป็นเจ้าภาพงานการจัดการแข่งขันวิชาชีพงานจักรยานยนต์ไฟฟ้าระดับภาคกลางประจำปีการศึกษา 2564 ในการสรรสร้างรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองเป็นไปตามข้อกำหนดของกติกาอย่างเคร่งครัดนักเรียนนักศึกษามีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำในทุกขั้นตอนโดยมีครูเป็นที่ปรึกษาการแข่งขันกำหนดให้มีสถานีทดสอบจำนวน 7 สถานีคือ 1. สถานีตรวจสภาพรถ 2. สถานีทดสอบอัตราเร่ง 3. สถานีทดสอบระยะเบรก 4. สถานีทดสอบบังคับเลี้ยว 5. สถานีตรวจสอบระบบป้องกันน้ำ 6. สถานีตรวจวัดพลังงาน 7. สถานีการรักษาความเร็ว ซึ่งแต่ละสถานีทีมงานได้ใส่ใจในทุกขั้นตอนในการแข่งขันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและการสนับสนุนจากผู้บริหารส่งผลให้ทีมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันทักษะวิชาชีพงานจักรยานยนต์ไฟฟ้าระดับภาคกลางประจำปีการศึกษา 2564 จากบททดสอบแรกสู่แนวทางการปรับปรุงแก้ไขในจุดด้อยเพื่อต่อยอดความสำเร็จกับการแข่งขันในระดับชาติจากความพยายามการเรียนรู้จากความบกพร่องที่ต้องปรับปรุงทำให้ทีมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้สำเร็จในการแข่งขันทักษะวิชาชีพงานจักรยานยนต์ไฟฟ้าระดับชาติประจำปีการศึกษา 2564 ณ วิทยาลัยเทคนิคน่านจังหวัดน่าน กับความสำเร็จที่ได้มาเกิดขึ้นจากการเรียนรู้การฝึกฝนการศึกษาเล่าเรียนการลองผิดลองถูกในทางปฏิบัติพร้อมทั้งได้รับคำแนะนำให้คำปรึกษาจากคณะครูอาจารย์และได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากผู้บริหาร วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองสถานศึกษาที่ไม่เคยหยุดนิ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อสรรสร้างบุคลากรทางการศึกษาสายอาชีพให้มีคุณภาพเป็นบุคลากรที่ทันสมัยทันต่อเทคโนโลยีเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติดังคำพูดที่ว่าอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ